สวัสดีครับลูกค้าที่น่ารักทุกท่านครับผมมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับเจเซ็นทรัลคาร์ติวานนท์45จังหวัดนนทบุรีครับลูกค้าเรามีรถดีรถสวยราคาถูกไว้ให้ลูกค้าอยู่เสมอแล้วก็อยู่ตลอดนะครับก็กราบสวัสดีเทศกาลสงกรานต์ครับลูกค้านะฮะก็คิดถึงลูกค้าทุกท่านนะครับแล้วก็ผมขอให้ลูกค้าทุกท่านมีความสุขแล้วก็เฮงเฮงรวยรวยปังปังนะฮะเทศกาลสงกรานต์ผมเชื่อว่าหลายๆท่านก็ต้องกลับไปอยู่กับครอบครัวบางท่านก็ต้องกลับต่างจังหวัดนะครับผมก็ไปเดี๋ยวผมเดินทางกลับไปบ้านแม่ผมที่จังหวัดพะเยานะฮะลูกค้าน่าจะอยู่บ้านประมาณน่าจะประมาณ 4-5 วันไม่น่าเกินนั้นนะฮะมีงานจะต้องกลับมาก่อนนะครับลูกค้านะฮะเดี๋ยววันนี้เอารถมารีวิวให้ลูกค้า ดูอีกเหมือนเดิมครับก็คือถ้าเกิดลูกค้าเก่าที่เคยติดตามช่องผมอยู่นะฮะก็จะรู้ว่าผมซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองแล้วก็ผมได้รถมาสภาพแบบไหนผมมาถ่ายรีวิวก่อนแล้วก็ถ้าเกิดพบเจอตำหนิตรงไหนผมแจ้งรายละเอียดตามความเป็นจริงทั้งหมดครับลูกค้าหนีไม่พ้นอีกแล้วครับกับ Volvo ตระกูล XC ที่เป็น SUV ครับลูกค้าต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่ยังน่าขับแล้วก็เป็นรถที่ขับดีอีกหนึ่งรุ่นครับลูกค้ายิ่งได้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลด้วยนะคันนี้เป็น D5 นะครับผมเป็น XC90 เป็น D5 เป็น SUV ที่ยังน่าใช้งานอยู่ครับยิ่งได้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับลูกค้าถ้าลูกค้าหารถใช้งานหลักและก็สำรองนะฮะเดี๋ยววันนี้คลิปนี้ไม่ควรพลาดนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปชมแบบละเอียดเลยครับลูกค้ากับ Volvo XC90 คันนี้เป็นรหัส D5 เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2,500 cc นะครับรถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำแก้มหน้าแก้มข้างประตูทั้ง4ด้านรวมถึงฝากระโปรงหน้าท้ายนะฮะแล้วก็ไฟหน้าไฟท้ายคานล่างแหลกหลังคาบนเดิมโรงงาน 100% นะฮะรถเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับลูกค้าในเล่มทะเบียนจะลงเป็นสีเทานะครับที่สำคัญที่น่าสนใจมากกว่านี้ครับลูกค้ารถเป็นปี 2009 แต่ราคามือสองตอนนี้ลงเยอะมากครับตั้งแต่รถ EV รถไฟฟ้าเข้ามานะลูกค้า เมื่อก่อนนะผมขายตัวนี้นะ อยู่ประมาณ 7-8 แสนเมื่อก่อนนะครับมันเริ่มต้นมือสองมันรันมาล้านกว่าแล้วก็มาผมมาขาย 7-8 แสนนะครับวันนี้นะครับปี 2009 นะครับเป็นตัวท็อปสุดของในรุ่นเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะลูกค้าไม่ใช่เบนซินนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลและยังเป็นรถที่น่าใช้งานอยู่ราคาเหลือแค่นี้เองนะครับ 345,000 บาทนะครับนะฮะยังจัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะครับลูกค้าแต่เนื่องจากเป็นรถเฉพาะนะครับลูกค้าอาจจะต้องวางดาวบ้างนะครับ 4-5 หมื่นบาทนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมครับต่างจังหวัดผมส่งให้ฟรีไม่มีบวกค่าใช้จ่ายเพิ่มแล้วก็เล่มทะเบียนต่างๆผมโอนให้ลูกค้าทั้งหมดครับแล้วก็ ถ้าลูกค้าใหม่ที่เพิ่งมาเจอผมนะไม่ต้องแปลกใจนะครับคือเหมือนที่ผมบอกครับ ผมจะเอารถมารีวิวก่อนเดี๋ยวมีเก็บงานตรงไหนเดี๋ยวผมทำให้ทั้งหมดส่วนเรื่องถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับฟอกภายในล้างเคลือบสีเคลือบฟิล์มแก้วนะครับช่วงล่างนี้ผมเช็คให้ทั้งหมดอยู่แล้วแล้วผมทำให้ฟรีนะครับผมขายรถพร้อมใช้งานนะครับลูกค้านะฮะดังนั้นซื้อรถไปเอาไปใช้ได้เลยนะครับนะฮะมันมีตำหนิตรงนี้ครับเจ้าของเหมือนไปเบียดอะไรมาอันนี้เดี๋ยวผมจะเก็บสีให้นะครับลูกค้าเดี๋ยวผมทำให้นะครับนะฮะแก้มตะเข็บคิ้วเดิมหมดแล้วก็ผมจะแจ้งลูกค้านิดนึงลูกค้าสังเกตดูไฟหน้านะครับถ้าเป็นตระกูลวอลโว่เนี่ยตระกูล XC เนี่ย โคมไฟเขาจะออกเป็นลางๆสีเทาอะฮะอันนี้เป็น standard โรงงานเลยนะลูกค้าโคมเขาจะไม่ได้ใสนะครับนะฮะแล้วก็มีจุดหินจุดแมลงนะครับเห็นไหมครับถ้าไม่สังเกตใกล้ๆก็จะมองไม่เห็นนะอันนี้แล้วแต่ลูกค้าเลยนะครับถ้าลูกค้าอยากให้ผมเก็บผมก็จะได้ขัดเก็บให้นะครับผมสียังเป็นสีเดิมโรงงานอยู่นะครับลูกค้านะฮะแต่กันชนหน้าเนี่ยผมต้องทำแน่นอนนะครับเพราะว่าฝั่งนู้นน่ะมีรอยเบียดมานิดนึงนะครับชุดกระจังหน้ารังผึ้งโลโก้ต่างๆยังเดิมโรงงานอยู่นะครับสภาพยังพร้อมใช้งานแล้วก็ยังดูดีแล้วรถจริงคันนี้ขับดีมากฮะพอดีเจ้าของมา turn เป็นตัวใหม่ไปนะครับผมก็เลยได้คันนี้มาขายนะครับ แม็กเป็นแม็กเดิมตรงรุ่นนะครับลูกค้าแม็กอาจจะต้องมีการขัดทำสปาใหม่นะฮะยางเดี๋ยวผมดูยางให้นะฮะ ยางที่ผมสังเกตเนี่ยดอกเต็มมากครับลูกค้า ยางยังใช้ได้อีกหลายปีนะฮะซุ้มล้อต่างๆอยู่ครบหมดนะฮะยางปี
ยางปี 23
23 นะฮะสภาพยังดูดีนะครับ นะฮะ ตะเข็บประตูต่างๆประตูไม่เคยถอดนะลูกค้าประตูเดิมทั้งหมดนะฮะน็อตไม่เคยถูกประแจนะครับบันไดข้างตรงรุ่นโรงงานนะครับตะเข็บคิ้วต่างๆโอเคทั้งหมดขอบประตูยังนุ่มเห็นไหมฮะ ยางยังดูดีนะฮะลูกค้าขอบประตูต่างๆนะฮะ แผงรีดน้ำแล้วก็ขอบประตูดูพลาสติกแหลกหลังคานะครับสภาพยังปิ๊งเลยนะฮะสภาพยังปิ๊งฮะลูกค้านะฮะหลังคาแลกเกอร์ไม่มีเสียนะครับรวมถึงชุดแผงจิ้งหรีดด้านหน้าดูนะครับขอบยางยังสนิทกระจกเลยนะฮะ ตำหนิอีกจุดหนึ่งนะฮะลูกค้าตัว ฝ้าด้านในอะครับที่เป็นแผ่นกรองแสงนะฮะลูกค้าตัวฟิล์มด้านในเนี่ยมันจะเสียนะครับเห็นไหมฮะสังเกตดูนะครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมลองดูให้ผมอาจจะใช้สติกเกอร์ติดทับหรือฟิล์มติดทับไปนะฮะเป็นเกือบทุกคันเลยครับวอลโว่เนี่ยจะมีปัญหาเรื่องไอตัวฝ้ากรองแสงนะครับแล้วก็กับพลาสติกที่อยู่ในรถเพราะว่าเขาทำโรงงานผลิตออกมาเนี่ยเขาทำให้มันกรอบแล้วก็ย่อยสลายได้นะฮะ แม็กด้านหลังสภาพก็ยังดูดีซุ้มล้อกำมะหยี่ตะเข็บ layer โป่งล้อต่างๆอยู่ครบหมดนะไม่มีตำหนิเลยนะสีสวยอยู่นะฮะแล้วก็ตัว XC90 จะมีไล่ฝ้าด้านข้างเห็นไหมฮะเส้นไล่ฝ้ายังคมนะฮะกระจกเดิมทุกบานนะลูกค้าไฟท้ายก็เดิมโรงงานนะครับไม่เคยเปลี่ยนนะครับไฟท้ายเดิมเลยนะฮะสภาพก็ไม่มีลายงาสภาพยังดูดีแล้วก็ยังสดนะครับ โลโก้ D5 นะครับ AWD คันนี้เป็นเหมือนที่ผมบอกครับเป็นตัวท็อปสุดนะฮะก็จะเป็นขับ4 real time เหมือน CRV ครับลูกค้าขับ4 real time คือไม่ใช่ 4 wheel นะต้องแจ้งลูกค้าก่อนนะฮะรถ 4 wheel คืออะไรนะฮะเดี๋ยวผมอธิบายให้อีกทีนะครับโลโก้เดิมหมดนะสภาพยังดูดีไฟเบรกดวงที่ 3 ต่างๆลายงาไม่มีนะครับรวมถึงไล่ฝ้าหลังนะครับอยู่ครบหมดนะไม่มีลอกนะฮะไม่มีลอกนะครับแล้วก็ท้ายก็ท้ายเดิมนะฮะเซ็นเซอร์ถอยหลังอยู่ครบนะครับ4ดวงนะครับไฟทับทิมท้ายต่างๆสภาพยังปิ๊งเลยนะฮะยังโอเคเลยนะครับลูกค้า สภาพยังพร้อมใช้งานสงกรานต์ผมก็เปิดนะลูกค้าไม่ได้หยุดนะครับลูกค้าอยากมาซื้อรถอยากมาหานะครับแต่ผมอาจจะไม่อยู่ผมจะกลับ12 13 14 15นะครับ16ผมก็ลงมากรุงเทพแล้วนะฮะ จะกลับไปต่างจังหวัดนิดหน่อยนะฮะ ไปกราบไหว้ผู้ใหญ่นะครับ ขอบประตูสีด้านสวยหมดนะครับยังสภาพยังดูดีนะครับ สภาพยังปิ๊งผมยังล้างไม่เอี่ยมด้วยซ้ำลูกค้าดูดิยังมีคราบมีอะไรติดยังล้างไม่เอี่ยมเอามาถ่ายรีวิวก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวที่บอกครับถ้าเกิดเห็นตำหนิตรงไหนผมก็แจ้งนะฮะโป่งล้อต่างๆสภาพยังดูดีนะครับรถยังไม่ได้ขัดเคลือบสีนะลูกค้าแล้วก็ยางเนี่ยลูกค้าสังเกตดูนะผมยังไม่ได้ลงแว็กนะ เพราะว่าผมอยากให้ลูกค้าเห็นเนื้อยางเขาจริงๆนะฮะแล้วก็ภายในผมก็ยังไม่ได้ลงแว็กให้นะครับ แต่เดี๋ยววันที่ผมปล่อยรถอะลูกค้าเก่าก็จะทราบว่ารถจะใหม่กว่านี้เยอะเลยนะฮะผมได้เคลือบขัดสีเคลือบสีให้นะครับเคลือบเซรามิกให้ข้างในก็จะชุบหนังหมดนะครับอบโอโซนล้างตู้แอร์นะครับ cleaning ให้ใหม่ทั้งหมดนะฮะรถมาก็จะสภาพพร้อมกว่านี้เยอะมากเลยนะฮะ เหมือนที่บอกครับว่าตัว four wheel กับตัว AWD คือยังไงนะครับถ้าเป็น four wheel เนี่ยเกียร์เขาจะมี2ลูกนะฮะจะเป็นรถกระบะที่ลูกค้าเห็นต่างๆนะครับ พอเกียร์มี2ลูกเนี่ย ลูกแรกขับปกติอีกลูกจะเป็นเกียร์ four นะครับแต่ถ้าเป็นตัวขับ4 real time AWD คืออะไรนะครับคือมีเกียร์ลูกเดียวนะครับ แล้วถ้าเกิดรถขับเนี่ยเขาจะส่งกำลังเพลาขับไป4ล้อแบบอัตโนมัตินะฮะทำให้การเกาะถนนดีขึ้นนะแล้วก็ถ้าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยจะประหยัดกว่าเบนซินเยอะคันนี้ดีเซลถ้าที่ผมใช้อยู่ตอนนี้น่าจะประมาณ 17-18 กิโลลิตรนะถือว่าประหยัดนะครับไม่ต่ำกว่า 15 แน่นอนนะครับสภาพต่างๆพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหนังเดิมนะครับแล้วก็พวงมาลัยจะตัดด้วยลายไม้นะฮะลายไม้ไม่มีลอกนะลูกค้าอันนี้พวงมาลัยเดิมเขาเลยนะฮะพวงมาลัยสวยมากครับ multifunction ต่างๆสังเกตดูนะไม่มีลอกไม่มีแตกนะครับ ตำหนิที่มีก็จะมีถุงเกียร์ฮะ มีถุงเกียร์เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเดี๋ยวผมไปช่างหนังหุ้มให้ใหม่นะฮะชุดงานคอนโซลเครื่องเล่นทำงานหมดปกติเดี๋ยวดูเลขไมล์ให้ก่อนเลขไมล์เท่าไหร่เนี่ย
201,000
เลขไมล์201,000ถือว่าไม่เยอะนะ ครับถือว่าไม่เยอะช่องแอร์ปุ่มโลโก้ต่างๆยังอยู่ครบไม่แตกไม่หักนะฮะเบาะเป็นเบาะหนังเดิมโรงงานนะลูกค้าอันนี้คือหนังเดิมเลยนะตำหนิเนี่ยมันอาจจะมีรอยย่นบ้างเห็นไหมฮะอันนี้ไม่ต้องไปทำนะฮะเดี๋ยวผมชุบแว็กให้นะฮะเงาฉ่ำเลยนะครับ พลาสติกข้างเนี้ยพวกนี้มันจะชอบหมดอายุเห็นไหมฮะสังเกตที่ผมแจ้งนะครับวอลโว่มันทำมาอย่างนี้นะครับข้างนี้เราปล่อยธรรมชาติเลยนะฮะ ปล่อยธรรมชาติเลยนะครับ เป็นเกือบทุกคันนะลูกค้าเป็นทุกคันนะมาครับแผงประตูสภาพยังดูดียังสวยนะครับโลโก้ต่างๆก็ยังอยู่ครบอยู่นะครับ รวมถึงบันไดข้างต่างๆขอบยางต่างๆพวกนี้ฮะยังดูดีนะครับไม่มีแตกนะฝ้าเพดานสะอาดมากครับลูกค้า ฝ้าเพดานสะอาดเดี๋ยวให้ดูประตูหลังนะฮะ เบาะหลังก็สภาพโดยรวมถือว่ายังดูดีมากครับ แล้วก็ถ้าเราจะเข้าด้านหลังก็สามารถพับตรงนี้ได้นะครับ ถ้าเป็นตัว XC90 เขาจะเป็น SUV 7 ที่นั่งนะฮะเบาะเขาจะมีให้3แถวนะฮะลูกค้า ผมว่าน่าใช้ครับยังเป็นรถที่น่าใช้อยู่แล้วก็ราคาไม่ค่อยแรงครับ แล้วก็ทรงรถตัวจริงอ่ะทรงค่อนข้างดูดีครับ ทรงค่อนข้างดูดีนะครับ พวกพลาสติกชายข้างต่างๆนะฮะยังสภาพดูดีนะครับมีแอร์ช่องหลังให้ทั้งหมดนะครับ นะฮะตะเข็บเดิมหมดนะลูกค้าประตูก็ไม่เคยแกะนะประตูเดิมหมดนะครับ ยังเป็นรถที่ยังน่าใช้อยู่นะครับผมว่านะท้ายจะเปิด2ส่วนนะฮะเปิดชิ้นแรกนะฮะลูกค้าแล้วก็มีเปิดชิ้น2นะครับ ชิ้น2แบบนี้นะครับตัวนี้เขาจะเป็นสปริงคอยซับน้ำหนักไว้อยู่ท้ายเดิมนะลูกค้าท้ายไม่เคยแกะนะฮะตะเข็บเดิมหมดนะฮะแล้วก็ชุดพลาสติกต่างๆไม่มีกรอบไม่มีแตก การดูแลรักษาผมว่าเจ้าของเดิมเนี่ยจอดในร่มแน่นอนนะฮะเพราะว่าถ้ารถปี 2007 2008 2009 หรือปี 1012เนี่ยถ้าจอดตากแดดเนี่ยไม่ได้สภาพนี้นะลูกค้าผมขายรถมาผมดูแป๊บเดียวรู้เลยนะฮะ เนี่ยผมให้ดูนะครับ ผมพื้นก็ถือว่ายังสะอาดเดี๋ยวฟอกขัดให้อีกทีคราบพวกนี้ก็จะหายหมดนะครับไม่เหลือนะฮะ อันนี้ก็ยังไม่ได้ทำนะฮะ ยังไม่ได้ทำผมว่าสภาพคือมาโอเคอยู่นะฮะ แต่รถจริงขับดีมากครับช่วงล่างดีเลยนะครับ นะฮะแผงประตูก็ถือว่าสภาพยังสวยแล้วก็ยังสมบูรณ์อยู่นะครับลูกค้า นะครับ เบาะหลังก็เหมือนที่ผมแจ้งเมื่อสักครู่ครับก็โอเคอยู่นะฮะแล้วก็ยังดูดียิ่งเบาะแถวที่3นี่คือใหม่มากเลยนะฮะ แผงประตูข้างหน้าซ้ายนะครับโดยรวมก็ยังสมบูรณ์อยู่นะครับ รวมถึงชุดคอนโซลด้านหน้าต่างๆพวกลายไม้ไม่มีแตกนะครับถุงลมนิรภัยมีให้6ลูกนะฮะ ถ้าตัวท็อปจะมา6ลูกนะครับ แล้วก็มีพลาสติกนี่ที่ผมบอกครับขอบยางมันแตกไปเดี๋ยวผมทำให้ใหม่นะ เดี๋ยวผมหุ้มหนังให้นะครับ เป็นเกือบทุกคันฮะลูกค้าเป็นเกือบทุกคัน นะฮะเดี๋ยวผมทำให้ใหม่ไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องยนต์เดี๋ยวผมลองสตาร์ทฟังเสียงให้ลูกค้านะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล ที่ให้กำลังอัดพอดีนะลูกค้าถ้าตัว Volvo ตระกูล XC เนี่ยคือเขาเป็นรถที่ไม่ได้พุ่งมากนะฮะแต่เขากำลังเขาแบบ balance เขาดีมากครับลูกค้า คือกำลังดีเลยนะถ้าถามผมนะครับ โช้คน่าจะเสียนะครับหมดอายุนะเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับโช้คค้ำฝากระโปรงนะน็อตต่างๆตะเข็บเดิมเหมือนนะลูกค้าไม่เคยแกะนะดูเลยครับ น็อตฝากระโปรงก็เดิมนะฮะแต่อาจจะยังไม่ได้ทำความสะอาดอาจจะมีรอยเปื้อนนะครับเป็นเรื่องปกตินะฮะห้องเครื่องก็เดิมๆยังไม่ได้ล้างนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมล้างห้องเครื่องให้ใหม่แล้วก็ไล่ทำสปาไล่คลีนนิ่งให้นะฮะแก้มข้างคันหน้าเดิม 100% นะครับคันนี้ผมการันตีงานตัวถังงานโครงสร้างนะฮะถ้าซื้อไปแล้วมีชนหนักมีตัดต่อมีพลิกคว่ำจมน้ำผมรับซื้อคืนนะครับลูกค้าเดี๋ยวผมจะฟังเสียงเครื่องนะฮะ เสียงนุ่มมากครับลูกค้าแผ่นกันความร้อนก็เดิมโรงงานก็ยังอยู่นะฮะก็ ขอบคุณมากๆนะครับลูกค้าที่ติดตามแล้วก็รับชมผมมาโดยตลอดนะฮะลูกค้าแล้วก็กราบสวัสดีเทศกาลสงกรานต์สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับลูกค้าขอให้ลูกค้าทุกท่านประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสุขนะฮะลูกค้าขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับ